สวัสดีค่ะแองจี้กลับมาพร้อมกับลุคที่ 4 นะคะ ใช่ไหม4แล้วใช่ไหมแองจี้ <laughs> 7 วัน 7 ลุคนะคะกับ Palette Anastasia Beverly Hills Sultry Palette นั่นเองนะคะ ก็เป็น palette ที่สวยงามนะคะ เป็น palette ที่แบบ sultry สมชื่อจริงๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปในคลิปแรกๆนะคะ ก็คือมองดูน้องแล้วเราก็เหมือนกับว่ายังไม่ค่อยมี inspiration เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็เลยเป็นที่มา <laughs> กับลุคในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคที่โทนสีคล้ายๆกันกับลุคในวันก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้ดูแบบว่าคมดู fierce ดู foxy ขึ้นนะคะ ก็คือลุคนี้นั่นเองจ้าแองจี้ เริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้เป็นอายไลเนอร์เนื้อดินสอสีน้ำตาลนะคะนำมาร่างเป็น guideline ให้กับ Foxy Wing ของเรานะคะ จริงๆเราจะใช้ shadow สีน้ำตาลใน palette เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่เราลงอายไลเนอร์ลงไปก่อนนะคะ มันจะช่วย เหมือนกับว่ามันจะเป็นพื้นสีให้กับอายแชโดว์สีน้ำตาลเราด้วย แล้วก็ด้วยความเหนียวของเนื้อดินสอ มันจะช่วยยึดอายแชโดว์ให้อยู่กับตาเรา คงทนยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้แปรงนะคะ เป็นแปรงปลายตัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มากดกดเนื้อดินสอนะคะ ให้นวลให้เนียนไปกับผิว แล้วก็เก็บรายละเอียดความคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนก็ให้แบบ blend blend นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มสีนี้นะคะ Dystopian นะ เราจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลสีนี้นะคะ ลงมากดทับนะคะ Foxy Wing ที่เราลงด้วยอายไลเนอร์เนื้อดินสอไปนะคะ แล้วก็เราจะ ใช้แบบมือเบาที่สุดนะคะ blend ตรงขอบนะคะ ให้ฟุ้งแล้วก็ให้เนียนค่ะแองจี้ อันเนี้ยตาเราจะได้มิติที่สวยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใช้สี Cinder นะคะ เป็นสี shimmer ที่สวยมากๆอีกสีหนึ่ง เป็นสีเกือบเกือบแบบทองเกือบอม rose gold นิดนึงเรามีความรู้สึกว่าสีนี้สวยมากๆสำหรับแบบทาทั้งตาสีเดียวเลยก็ยังสวยนะคะ เราก็จะลงสีนี้นะคะไปทั่วทั้งบริเวณ ที่เรายังไม่ได้ลงอายแชโดว์สีน้ำตาลเลยนะคะ แต่ว่าสังเกตไหมว่าวันนี้เราจะไม่ได้ลง shadow แบบสูงขึ้นไปชิดโคน คิ้วมากนะคะ วันนี้เราจะเน้นให้พื้นที่กับบริเวณดวงตาเราให้มากที่สุดนะคะ เราจะได้แบบดูแบบตาคมอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้สีน้ำตาลสีเดิมนะคะ ลงไปที่ขอบตาล่างเลยค่ะ แต่จะใช้น้อยมากๆนะคะ ก็คือจะลงให้สีบางมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ลงสี shimmer สีเดิมค่ะ ตรงบริเวณหัวตาไปจนถึงกลาง เกือบกลางตา นะคะ หลังจากนั้นเราจะไปที่สี Rose Quartz นะคะ วันนี้เราจะใช้สี Rose Quartz ในการลงเป็นไฮไลท์หัวตานะคะ โอ้โห วันนี้ไม่ใช้สี Pearl ทำได้ไงเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมเลยจ้า ใครเคยดัดขนตาล่างแล้วบ้าง เรามีความรู้สึกว่ามันให้ result ที่แตกต่างเหมือนกันนะ คือมันทำให้แบบตาเราเบิกกว้างมากขึ้นเลยอะนะคะ ลองไปทำดูนะ แองจี้ก็คือกลับด้านที่ดัดขนตาแล้วก็ดัดขนตาล่างอะ นะ เสร็จแล้วนะเราก็จะลงอายไลเนอร์เนื้อดินสอสีน้ำตาลอันเดิมนะคะ ที่เราใช้เป็น guideline ในการ wing นะคะ ก็จะมาลงที่ขอบตาล่างเลยนะคะ ติดขนตาปลอมเลยจ้าแองจี้ วันนี้ก็จะใช้เป็นขนตาปลอมที่แบบว่าสะพรึงนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็จะเน้นที่แบบขนตายาวตรงด้านหางตานะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบ foxy eye ให้เราเหมือนกัน แล้วเราก็ติดนะคะ ขนตาตรงหางตาเนี่ยนะคะ ให้เหนือโคนขอบขนตาขึ้นมานิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะให้เอฟเฟกต์แบบ foxy eye ให้เราด้วยอีกขั้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะแองจี้ วันนี้ลิปสติกเลือกใช้เป็นสีนูดนะคะ แล้วก็ตัดขอบปากให้ดูแบบอิ่มๆนิดนึงด้วย lip liner ที่เข้มกว่าสีลิปสติกนะคะ ก็ดูแบบเป็น working woman ที่แบบจะไปประชุมกับ CEO อะไรอย่างเงี้ยแองจี้ใช่ไหม <laughs> ขอบคุณที่ติดตามกับลุค4ของเรานะคะแองจี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะลุคที่เรา create มาฝากในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามลุคที่ 5 ด้วยกันนะคะ จะออกมาเป็นยังไงนั้นเนี่ย รอติดตามนะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย <laughs>